และช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อจากนี้ไป ขอจูงมือสูงเกียรติของท่านผู้ชมที่เคารพผู้มีเกียรติทุกท่าน พบและสัมผัสกับผู้นำทีมงานพระเอกนักบุญจากจังหวัดสิงห์บุรีพระเอกปริญญาศิลปะมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์พระเอกนักกลอนพรเทพพรทวีขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเป็นกำลังใจกันก่อนนะฮะ ดาวตลกเสียงอ้อนครับถาวร พรทวี และที่ขาดเสียไม่ได้ดาวตลกหน้าอ่อนพรพยนต์คนรูปหล่อมาแล้วจ้า มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องสัญญารักเมียเฉลยชมการแสดงกันต่อนะฮะ
พ่อ
อะ
และไอ้ที่ว่างๆนี่เขาเอาไว้ทำอะไรอะพ่อ
เขาไว้ดำข้าวแล้วมั้ง
แล้วไม่มีใครมานั่งเลยเหรอ ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับผมกับพระเอกนครพรเทพพรทวี ลิเกดีลิเกดังจากสิงห์บุรีครับผมออกรับใช้พี่น้อง
รถยนต์ กไก่งองู6333นะฮะรถท่านใด ขยับรถนิดนึงนะฮะขยับรถนิดนึงขอบพระคุณนะฮะ
เอ้ย
อะไรพ่อ
พรเทพก็กูออกขยับรถเลยเหรอ
รถมันอาจจะทับสายไฟอยู่ นี่ขนาดลำยังขยับไปคันหนึ่งแล้วเลยพ่อ
ถ้าร้องไม่10 คันฝ่าเลยนะ
ไม่หรอก แล้วแม่นั่งไกลๆจะมองเห็นว่าหนูสวยหรือเปล่าเนี่ย หนูยังสวยอยู่ไหมแม่ สวยนะ
10 นิ้วน้อย น้อมคำนับ ก่อนอื่นขอกราบ ท่านก่อน เสียงไม่หวานเมื่อยามมาวอน อย่ารีบกลับไปนอนด่วนนี้ งานประจำปี หลวงพ่อทันใจณสถานที่วัด พระธาตุ กราบขอบพระคุณ โยมญาติ ที่มาจากทุกทิศ ถิ่นที่ งานสมโภช วัดหน้าพระธาตุ ขึ้นเป็นวัดลาดจากวัดล้าง ขอบพระคุณชาวพุทธนะ ที่สรรสร้างในกุศล บุญญราศี ประกาศเมื่อวันที่10 ตุลาคม จนญาติโยมไม่ได้ขาด มุ่งมาที่วัด พระธาตุ ได้มาสัมผัสนะ วัดเรานี้ เป็นวัดพี่วัดน้อง เมื่อฟังผมร้อง ท่านไม่ตัดร้อน วัดพี่วัดน้องกับวัดพระนอน ที่ ติดกัน อยู่ตรงนี้พรเทพก้มกราบนมัสการพระเดชพระคุณรักษาการเจ้าอาวาสที่เป็นประธานในงานที่จัด พร้อมด้วยโยมญาติสามัคคี กราบขอบพระคุณ โยมอุปถากที่ให้ความสมัคร สมานคุณแม่พรณี นั่งอยู่ที่ตรงนั้น ท่านอุปการะวัดพระธาตุของเรานี้ พระเดชพระคุณพระมหาจรัญพรหมจาโรง ผู้เป็นร่มโพ นำพา พระคุณเข้ามา เพื่อพัฒนา ให้วัดเรามีสง่า ราศี คณะอุบาสก อุบาสิกา ญาติโยมก็มา ร่วมใจ ขอพระคุณผู้ใหญ่ รัตนชัย ขอพระคุณตระกูลเขียว มณี และเล็กสมโพธิการไฟฟ้า ที่เจิดจ้า สมใจ เขามีความศรัทธา มากันมากมายรวมใจกันที่ไหน วัดเรานี้ พรเทพวิงวอนขอพรจากคุณพระ นั่นจงมาปกป้อง คุ้มภัย พ่อแม่พี่น้องนานาย ให้มีแต่ความสดใส ราศี ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เมื่อมาบำรุงพระศาสนา ของเรานั้น วัดพระธาตุวัดใหม่ ที่พวกเราหมายมั่นขอให้ทุกท่านอยู่ในคาน สุขี นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องโยมญาติที่นี่แหละวัดพระธาตุสิงห์บุรี
สาธุ
อย่าลืมนะครับเรามีวัดพระธาตุของเราขึ้นเป็นวัดพี่วัดน้องของพระบรมจักรีศรีเราจะมีงานประจำปีทุกปีโดยคณะกรรมการคณะอุบาสกอุบาสิกานะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่รัตนชัยน้องเล็กการไฟฟ้าและหลายๆส่วน
สวัสดีครับพี่น้อง
ขอบคุณแม่คุณพรณีนะครับร้านทองมิกิมในจังหวัดสิงห์บุรีคุณแม่ท่าน
ครับผม ไปสิพ่อ
รัฐมนตรีผู้ บำรุงพระศาสนานะครับ
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดแล้วพ่อ
ขอบคุณคุณแม่ปุ้ยด้วยนะครับ
จริงไง
จริงที่เชื่อข้าเหอะ
นะครับท่าน
ครับอ๋อขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับผม
เป็นอุบาสิกา บำรุงวัดพระธาตุของเราขอบคุณ
ขอบคุณแม่ใหญ่สำราญนะครับ
ขอบคุณแม่ใหญ่ด้วยนะ
แม่คุณอย่างสูงนะครับ
ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณคุณแม่ชาว
เอาไงก็ได้ครับ
คุณแม่มองไกลๆยังสวยเลยคุณแม่ไม่ลุกมาเองแล้วจะได้รู้ว่าสวยแค่ไหน
หนองม่วงนะครับ
โอ้โหคงนี้ว่างเยอะ
อยู่ท่าน
ขอบพระคุณมากครับผมให้ร่ำให้รวย
ไอ้เทพ
อะไรเหรอ
เนี่ยเขามองไม่เห็นเราเราลงไปเล่นตรงนี้กันไหม
ได้สิ
ไม่ได้ ขอบคุณครับผม
แล้วเป็นหูอ่างยังไงวะเนี่ย
อ๋อครับผมขอบคุณมากเลยลูกขอบคุณครับผม
ขอบคุณน้องนุชนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมโอ้โห
เทพรณีขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
กูเลยแม่เอ้ย
กราบพี่น้องนายนา
ครับ
ทุกท่านที่มา มากมาย กราบแฟนหญิง กราบแฟนชาย ที่มากันใน ที่นี้
มองอะไรเล่า
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ครับ
รักกันไปทั่วเมือง สิงห์ลี
สาธุ
ร้องเป็นวัยรุ่นเลยสิงห์เลย ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็ ละลายเปลี่ยนชุดแล้ว
เอาไว้ไหนอะ
ไม่ต้องมายุ่งเขาหรอก
ก็เอาวางไว้ที่เขาไม่มีใครเขากินของมึงหรอก
แล้วอยู่ไหนอะไอติมอะ
เนี่ยนั่นก็
เดี๋ยวมันเหนียว ปะโถ น่ะ
เอาห้อยอยู่ได้
อ๋อ
ครับ
อะไรอะ
แมว เอาขนมไปแล้วมีเมียทำมั่ง
ทำไมแกจะต้องไปยุ่งกับเขาวะ
ครับผมครับผมรับรางวัลครับผม
ขอบคุณคุณน้านะครับ
ขอบคุณนาเล็กด้วยนะครับผมโอ้โหให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคุณพี่ ขอบคุณครับเยี่ยมเลยรู้ว่าเขาชอบข้าวโพดเนี่ย
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับผมให้ร่ำรวยร่ำรวยรวยอยู่แล้วก็ขอรวยยิ่งไปนะครับผม
คุณน้าเป็นสูงนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ขอบคุณนาเล็กด้วยนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านพ่อยนต์รับรางวัลด้วยครับขอบคุณครับผมขอบคุณนาเล็กด้วยครับผม
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วรางวัลทางด้านนี้ด้วยนะครับ
เฮ้ยรางวัลดีไว้พรุ่งนี้เราเล่นที่นี่สักคืนไหมนะ
ได้สิวัดเราจะเป็นไรไปล่ะ
ขอบพระคุณครับผมอย่างน้อยต้องมีของผมมาเพราะพี่เขาถือมา 3ถุง
เดี๋ยวแยกกันเลยพรเทพไปนครปฐมพรทวีอยู่ที่นี่
<laughs> แยกกันขอบคุณคุณแม่ด้วยครับผมโอ้โห
ครับขอบคุณแม่ยังสูงนะครับ
ขอบพระคุณครับผม
ครับ
พยนต์รับรางวัลด้วย
ขอบคุณโอ้โห
โอ้ครับ
ขอบคุณนะลูกนะขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสาธุ
ได้สิ เอาเปล่าถุงละ 20ขายต่อ
ขอบคุณแม่นะครับ
อ้าว <laughs> ไม่เอาก็ไม่ให้นะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม
ครับ
ครับ
คำว่าพระธาตุของเรานะครับ
เรามีของพิเศษด้วย
กรม
พวกท่านไม่ได้อย่างเราหรอก เรามี
ศาสนา
N16 มาด้วย
อนุมัติอนุญาต
รุ่นแกยังเล่นของเล่นอีกเหรอพ่อ
ยกเป็น วัดแล้วนะครับ
เขาให้เขา
ก็ตามโบราณที่ได้กล่าวไว้นะครับว่าวัดตรงนี้
ครับ
เป็นวัดพี่วัดน้องกัน3วัดด้วยกันนะครับ
ครับผม
ก็วันที่10ตุลา นะครับ65ได้ถูกยกเป็นวัดแล้วจัดให้มีพระภิกษุจำพรรษา
ครับ
แล้วก็มีพระเดชพระคุณท่าน รองเจ้าคณะอำเภอสิงห์บุรีมาคอยบูรณะบำรุงพระธาตุแล้วก็หลวงพ่อทันใจและก็วัดของเรานะครับแค่นี้เองครับติดกันวัดพี่วัดน้องนะครับกับวัดพระนอนจักรีที่ยิ่งใหญ่ของสิงห์บุรีนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววัดพระธาตุก็เพิ่ง
เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงวัดพระนอนแล้ว
ญาติโยม อาจจะไม่รู้จักว่าเอ๊ะพระธาตุถามว่าตรงไหนตรงไหนติดกันตรงนี้เองนะครับเพราะเช่นปีหน้ามาง่ายเลยนะครับเพราะปีหน้าแม่ธรณีก็บอกว่าจะต้องหาพรเทพมาแสดงทุกปี
เขาพูดหรือยังเนี่ย
ก็ได้เห็นไหมล่ะแม่หัวเราะอยู่นะ
<laughs> แม่บอกว่ายังไม่รู้เรื่องเลย
ขอบคุณน้องเล็กน้องสมโภชการไฟฟ้าและท่านผู้ใหญ่
กูว่าไม่หาเราหรอก
ไม่ล่ะ
ทำไม
เขามีลูกคนใหม่แล้ว
แต่เขายังรักลูกคนนี้อยู่
ขอบพระคุณร้านค้าร้านขายขอบคุณนะครับ
ลูกคนนี้เฒ่าแล้ว
ท่านผู้ชม ขอบคุณเราที่รบรักที่มาโมทนาสาธุร่วมบุญด้วยกันและก็มา รู้จักวัดพระธาตุของเราในวาระนี้ขอวิงวอนบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลายหลวงพ่อพระพุทธไสยญาติหลวงพ่อพระแก้วหลวงพ่อพระการบารมีหลวงพ่อพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อทันใจที่สิทธิ์พระเดชพระคุณรองเจ้าคณะอำเภอผู้รักษาการเจ้าว่าจงดลบันดาลให้ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านชาวไทยพุทธไทยคริสต์ไทยมุสลิมพี่น้องชาวไทยทุกเชื้อชาติศาสนาจงมีแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเถิดครับโชคดีมีความสุขทุกคนครับ
ใครถูกหวยกินตบมือหน่อย โอ้
ทำไมนะ
หน้าคนแดกไปเยอะตบดังกับเขาเยอะ
ก็บอกแล้วว่ามันไม่ดีไปแทงเยอะทำไมแล้วปะโถ
แล้วก็แปลกได้หวยเฮียออก73ทั้งล่างทั้งบน
หวยมันล็อกพ่อ
ไม่ได้ล็อกครับ
ใครก็ไปร้องเราเขาหมุนไปช่วงจังหวะมัน
มันล็อกคอแดกพวกเราเนี่ย
แล้วรางวัลด้วยครับนายยนต์ครับ
ใครอะ มาพ่ออ๋อพ่อยนต์พ่อยนต์
ขออภัยนะฮะช่วงรับรางวัลขออนุญาตประกาศยอดผ้าป่าก่อนนะฮะ
ครับ
ครับผม
ยอดผ้าป่าด้านหน้าเวทีพรเทพพรทวีคืนนี้ได้ยอดมาแล้วขอบคุณร้านค้าร้านขายทุกร้านเลย
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมมานั่งชมเสียค่าเก้าอี้ตัวละ20แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญมาอีกนะฮะ
ครับผม
ได้ยอดผ้าป่าด้านหน้าเวทีพรเทพพรทวีถวายวัดหน้าพระธาตุคืนนี้ครับ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับค่าเก้าอี้นะฮะ
ครับ
ผ้าป่าอย่างเดียวครับ
ครับ
17,055 บาทขออนุโมทนา
โมทนาสา
17,055 บาท
ครับผม
755
เอาอีกแล้วไม่ยอมเข็ดนะ
ไม่เข็ดจะเสี่ยงแม่สัก200
873กินไม่เข็ด
ข้าพเจ้าเหมวัด
คุณ
เดี๋ยวอีกเรื่อง
ขออนุญาต คุณละม่อมนะครับคุณละม่อมอยู่ตรงไหนมาหลังเวทีแป๊บหนึ่งนะคุณละม่อมเรียนเชิญหลังเวทีแป๊บนะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณ
ไปมัวละม่อมอยู่ที่ไหน
นะครับพี่ละม่อมนะ
ว่าดันแยกๆกันหน่อยอะพ่อเดี๋ยวจะมาปนกันเข้าเดี๋ยวทะเลาะกันนะ ของกินพวกเราเนี่ย
ไอ้กูนะไม่เท่าไอ้กูนะมึงอย่าไปคิดอะไรมากไอ้กูนะไม่เคยคิดนะ
โอ้โถเอ้ย
อันนี้ของผมนะ
สำคัญญาติมึงนั่นแหละ
น้ำมูลเขาไม่ห่วงแล้วปะโถของกินเนี่ย
ไม่ห่วงเหี้ยอะไรกูขอกินเนี่ยเวลากูไม่ได้กูขอกินบอกไม่ได้หรอกนะอาจจะไปไหว้พ่อแก่ไอ้ที่หายกูก็แก่ไม่ให้กูกิน
ไม่จริงนะเมื่อวานเขาแม่เขาเอาฝรั่งมาให้เขาจะแบ่งให้แกกินเลยแกไม่กินเอง
มันน่าจะฝรั่งที่กูยัดหาได้เนี่ย
ข้าพเจ้าเหมวัด ย่าง20 ชนษาแล้ว
แม่
เสด็จพ่อรับสั่งบอกว่าลูกรักหากอายุย่าง20 ชนษาให้รีบกลับพระราชวังด่วนเลยจำเราจะต้องกลับพระราชวังหาเสด็จพ่อเพราะว่า
ว้าว ไอ้หนูตัวน้อยๆกูว่ามึงไม่ต้องย่างหรอก
ทำไมล่ะ
เสียเวลาติดถ่านต้มแม่งไปเถอะ
อายุคนจะไปต้มยังไงล่ะแกก็พูดไม่รู้เรื่อง
เนี่ยเจ๊พรณีไม่หาก็เพราะมึงย่างนี่เนี่ย งานพระแก้วไม่ได้เข้าไปวัดกันแล้ว
เข้าปะโถ
นี่ไปหา สุรัตน์วดี
ทำไมอ่ะทำไมไม่บอกว่าเป็นราชรถนะ ฮะ ไอ้วอส
ครับพ่อ
มึงไปตามหมอปลามาสิปะ
ทำไมอ่ะ
ทุบไอ้นี่ไม่ต้องทุบศาลนะ
ไม่เกี่ยวกับหมอปลา
ทำไม
เห็นกินน้ำใบกระท่อมไปเยอะอดีตนะดิ
เราจะดูซิว่าถ้าเราไม่ใช่โอรสเนี่ยเขาจะรักเราอยู่หรือเปล่า
ใช่ อ๋อปิดบังเขาไว้
ไว้
ใช่
เพื่อแม่ผู้หญิงรู้ถ้าว่าจะเป็นราชรถธรรมดาเนี่ยจะไม่รักเรา
ถูกต้อง
ถ้าเป็นคนจนจะรักเราอยู่หรือเปล่า
แน่นอน
ไปบอกเธอจะได้กลับราชวัง
กราบขอบพระคุณนะโยมญาติ
เอามันบวชแล้วเหรอ่
ที มาวัด พระธาตุ สิงห์บุรี
กูนึกว่าเป็นสมภารแล้ว
เสียงดีไม่มีตกจริงๆนะพรเทพพรทวีเนี่ย
ช่วยจันรอง พระศาสนา บุญกุศล ดลพา น้องพี่ เร็ว ไว
ไปพ่อรีบไป
ไม่ต้องรีบและบอล
เอาไปอีกอ่ะ
เขาลำอีกแล้ว
อ๋อลำอีกแล้ว
เสียเวลานั่งคอย
มัวลำเดี๋ยวรถก็ขยับกันอีกหรอก
เหมวัตราชรสของเตเมียสุรศรี มาเรียนวิชาและมามีความรักในสำนักแห่งนี้ ความรักของเหมวัตกับคนรัก จะเป็นอย่างไร ก่อนกลับแผ่นดิน สารวินลงไปหาคนรักก่อนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นชมการแสดงกันต่อนะฮะสัญญารักเมเฉลย วันพรุ่งนี้เราอยู่กันที่วัดวังเย็นนะฮะ ตำบลวังเย็นอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมวันพรุ่งนี้นะ
มีโอกาสไปเที่ยวกันนะครับที่นครปฐม
กูถึงไหนล่ะ
ของข้าสองถุง
แล้วก็เต็มกูแล้วโอ้
โอ้ งกจริงๆ
กูนึกแล้วมาว่าไปยุ่งกับมัน
จะถือให้